สวัสดีครับครูพักลักจำ by PingPong นะครับผม วันนี้มากับปัญหาโลกแตกอีกแล้วนะครับผมสำหรับสายโมนะครับ ก็คือ นี่ครับผม มันมาจากไหนนะครับ ตัวนี้คือคาปาของ ที่เพื่อนๆโมเสียงเบสมาเนาะแล้วก็น่าจะ ไปโดนมันหลุดมานะครับ ก็คือที่ C90 นะครับผมตัวนี้เป็นบอร์ดZK aptx3 นะครับผมนะฮะ ก็ C90 อยู่ตรงไหน C90 อยู่ตรงนี้นะครับ นี่ฮะ ตรงนี้นะครับ ก็เพื่อนๆทำ มันขาดมาเนาะเนี่ยฮะอะไรวงจรหายไปเลยนะครับ ตรงนี้นะฮะ C90 นะครับผม เราก็จะมาทำการ ต่อลายจำลายนะครับผมว่ามันอยู่ตรงไหนอะไรยังไงนะครับ ก็เดี๋ยวอันดับแรกผมก็จะทำการ ถอดเจ้าตัวนี้ออกก่อนนะครับผม ตัวนี้เนาะที่มันขวางอยู่นะครับ แล้วก็ดูลายวงจรว่ามันวิ่งไปทางไหนเนาะ แล้วก็ไม่แน่อาจจะแบบ อาจจะต้องถอดตัวชุดนี้นะครับผมเพื่อที่จะหาลายวงจรเพิ่มเติมนะครับผมนะฮะโอเคครับผมสิ่งที่ต้องมีเลยก็คือมิเตอร์นะครับผมนะครับ โอเค เดี๋ยวถอดตัวนี้ออกก่อนนะฮะตัวซ็อกเก็ต3 pin นี่นะครับ <coughs> นี่นะฮะ ตัวนี้นะครับผมถอดออกก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วก็เคลียร์ช่องไว้ใส่กลับเหมือนเดิมก่อนนะครับ หัวแรงผมใช้ยี่ห้อฮักโก้นะครับ ที่ดูตะกั่วก็ฮักโก้เหมือนกันนะครับ ใส่โมใส่ช้างเนาะไปหาซื้อกันมานะฮะ มันใช้งานดีนะครับ มันร้อนดีนะฮะ ตรงนี้คือดูดไม่ออกก็เติมตะกั่วลงไปใหม่นะครับ โอเค ช่องโอเคละ คลีนนิดหน่อยนะครับ ใช้ทินเนอร์คลีนนะครับ โอเค ปึ๊บ กลับมาครับ ด้านบนเนาะ ก็เป็นการบอกวิธีการเนาะ วิธีการหา วิธีการจำสายจำลายนะครับ มาดูครับผมมาดูนะครับ โฟกัสหรือเปล่าไม่แน่ใจนะฮะ โอเคโฟกัสแล้ว เดี๋ยวเอาไฟมาส่องหน่อยนะครับจะได้เห็นชัดๆนะฮะ ลายวงจรของ C90 นะครับดูนะฮะ C90 นี่เนาะนี่นะครับผมที่มันขาดไปนะครับ2จุดนี้นะฮะ ก็คือ1ขานะครับผม1ขามันต่ออยู่กับตัว R43 ตรงนี้นะครับผมเนี่ยถ้าลายเก่าตรงนี้นะเห็นไหมฮะ1ขามันต่ออยู่กับลายตรงนี้นะครับ อีก1ขานะครับผมก็คือตรงนี้เนาะ มันวิ่งมานี่ครับผมเห็นไหมฮะลายวงจรนะครับผม วิ่งมานี่ครับปึ๊บลงมานี่ก็คือ น่าจะต่อกับสีตรงนี้นะครับผมแถวๆนี้นะฮะอาจจะไม่ใช่แต่ว่าวิ่งพัดผ่านมาแต่ดูตรงนี้เนี่ยผมสามารถขูดลายวงจรได้นะครับเนี่ย แล้วก็ขูดลายวงจรนะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวผมจะขูดลายวงจรตรงนี้นะฮะ ชึบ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 ส่วนตรงนี้ มันต่อกับ R43 ใช่ไหมเดี๋ยวเราก็ไปบัดกรีที่ R43 1ขานะครับ1ขาเนาะแล้วก็ตรงนี้อีก1ขานะครับ โอเคผมขอขูดลายวงจรแล้วก็เติมตะกั่วก่อนนะครับ ให้โฟกัสกลับไปก่อนเนาะ โอเคนะครับ คือพยายามทำความสะอาดดีๆนะครับผมแล้วก็ หาลายวงจรที่มันวิ่งไปเนาะ นี่นะฮะ ทุกตัวนะครับทุกตัวถ้าลายวงจรขาดนะครับมันจะมีลายวงจรที่วิ่งไปอยู่นะครับ แล้วก็ไปหาลายแล้วก็จำลายเอาเนาะ โอเค แล้วก็ทำความสะอาดสักหนึ่งครั้ง เดี๋ยวผมจะเติมตะกั่วลงไปก่อนนะครับ ตรง R43 1ตัวนะ ผมขออนุญาตใช้เครื่องดูดควันหน่อยนะครับ เซฟสุขภาพหน่อย <laughs> ไม่รู้ว่าโฟกัสหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับผมแล้วก็นี่นะฮะตัวนี้ก็มี2ขาเนาะ ปกตินะครับผม C นะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมจะจัดให้มันวางให้มันอยู่แบบประมาณนี้นะฮะ ให้วางอยู่แบบนี้ แบบนี้นะครับ โอเคครับผมใช้ไม่ได้แล้วนะครับผม C ตัวนี้นะ ใช้ C ตัวอื่นครับ เดี๋ยวผมจะใช้สิ่งที่ผมมีแล้วกันนะครับ ขอหาแป๊บหนึ่งนะครับ ผมใช้เป็น ตัวนี้แทนนะครับผมใช้เป็นค่า 0.47 นะครับผมค่าเดิมไม่แน่ใจว่าค่าเท่าไหร่นะฮะ เหมือนว่ามีการลบออกนะครับน่าจะ 0.33 นะไม่มีอะไร ก็ห่างกันนิดเดียวนะครับ ถ้าแบบนี้ก็ตั้งแล้วกันนะครับผมจะตั้งขึ้นนะฮะ เดี๋ยวอาจจะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกหนึ่งรอบตอนที่ผมทำเสร็จนะครับผมนะฮะ ผมขอทำก่อนนะครับ อาจจะเงียบหน่อยนะ โอเคครับผมนี่นะครับ จุ๊บเปลี่ยนโหมดให้หน่อยโอเค นี่นะฮะผมก็เอา C คาปาตัวใหม่นะครับผมไปใส่นะฮะ อย่างที่ผมบอกนะครับ ก็คือจุดนี้ มันต่ออยู่กับ R43 อ้าว ผมต่อผิดขานะครับเอาใหม่ครับผมสักครู่นะฮะเอาใหม่ครับ <laughs> แม่ผิดจะได้นะครับผมโอเค เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับผมจุดนี้เนาะ จุดนี้นะครับที่ผมบอกนะครับที่ต่ออยู่กับ R43 นะฮะ ก็คือฝั่งนี้นะครับผมฝั่งนี้นะ เราก็ไปต่อตรงนี้แล้วก็อีกฝั่งนึงที่เราขูดลายวงจรนะครับเราก็ไปต่อด้านในนะฮะ โอเคนะครับผมนี่ผมก็ต่อไปแล้วนะครับก็เช็คนิดหน่อยครับว่าโอเคติดหรือเปล่านะครับ ติดแล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยวค่อยใส่นะฮะเราเทสก่อนทำสำเร็จก่อนแล้วค่อยใส่นะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการต่อสายลำโพงอะไรให้เรียบร้อยแล้วก็มาเทสว่าเสียงเบสมันดังหรือเปล่านะครับสักครู่ครับผมมาครับผมก็ต่อสายลำโพงนะครับผมต่อสายไฟไปเรียบร้อยนะครับ ใส่ volume เรียบร้อยครับผมมาเปิด test กันนะครับ เปิดครับ เชื่อมต่อแล้วเนาะมีเสียงแกรกแล้วนะครับ ผมจะปิดเบสไว้ก่อนนะฮะเสียงของเสียงกลางเสียงเบสนะครับผมดีไว้ก่อนเนาะ เปิดครับเปิดเสียงนะครับ เพลงอาจารย์นุ้ยนะฮะ เสียงกลางดังปกติครับผมเสียงเบสครับ โอเคครับผม เรียบร้อยครับ ดังปกติแล้วครับ เนี่ย โอเคนะฮะ อันนี้คือการ test นะครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บเนี่ย เดี๋ยวผมก็ไปใส่แจ็คตรงนี้นะครับผมกลับคืนนะฮะซ็อกเก็ตซับแยกนะครับผมเอาไว้ใช้งานเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะหยอดกาวด้วยนะครับเพราะป้องกันหลุดนะครับผม อ่ะโอเคครับปิดไปเลยแล้วกันเพราะว่ากลางคืนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับผมในการทำ ชุด อะไรนะ C90 วงจรขาดนะครับผมตัวอื่นก็เช่นกันนะครับเราทำความสะอาดดีๆดูแลวงจรนะครับผมค่อยๆไล่แล้วก็ค่อยๆจำไปนะครับผมเราก็จะได้อุปกรณ์ที่เรากลับมาใช้งานได้นะครับโอเคครับผม คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับผมขอบคุณมากๆที่ดูจนจบคลิปนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับผมที่เจอปัญหาลายวงจรขาดนะครับผม สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปถัดไปสวัสดีครับบ๊ายบาย โอเคครับผมใช้ได้ปกตินะครับ โอเค